แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ ยี่สิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เมีย มอเอีย เมีย เมีย เมื่อ มอเอือ เมื่อ ไม้เอก เมื่อ เมื่อ เมือง มอเอืองอ เมือง เมือง แม่ มอแอ แม ไม้เอก แม่ แม่ แมง มอแองอ แมง แมง แม้น มอแอนอ แมน ไม้โท แม้น แม้น แมว มอแอวอ แมว แมว โมง มอโองอ โมง โมง ไม่ มอไอ ไม ไม้เอก ไม่ ไม่ ไม้ มอไอ ไม ไม้โท ไม้ ไม้ ยก ยอโอกอ ยก ยก ยอด ยออดอ ยอด ยอด ย่อม ยออมอยอม ไม้เอก ย่อม ย่อม ยักษ์ ยออะกอ ยักษ์ ยักษ์ ยัง ยออะงอ ยัง ยัง ยา ยออายา ยา ย่า ยออายา ไม้เอก ย่า ย่า ยาก ยออากอยาก ยาก ยาง ยออางอยาง ยาง ย่าง ยออางอยางไม่อีก ย่าง ย่าง เก่งครับ